せーの。เด็กหญิง นิยาย
อย่าเพิ่งกดข้าม แวะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ กดนะคะ กดหรือยัง กดให้หน่อยนะ
ห้วงฝันพันราตรี บทที่หนึ่งร้อยยี่สิบสอง เฟิงเย่เคี้ยวลูกเหมยแห้ง พลางยิ้มอยู่นอกหน้าต่าง ก่อนจะเดินกลับไปยังเรือนหลักอย่างย่ามใจ เข้าประตูไปก็ร้องตะโกน หลิงซู เตรียมน้ำชา อีกเดี๋ยวจะมีแขกมาหลิงซูมีสีหน้างุนงง สงสัยว่าใครจะมาเป็นแขกที่เรือนหลัก แต่ในเมื่อนายท่านสั่ง นางก็ไปจัดแจงชงชามาอย่างเชื่อฟัง ล้างถ้วยชารอ ไม่นานเฉียวถังเจียก็นำขุนนางคนสำคัญ เดินเข้ามาอย่างอุกอาจ เสี่ยวชินหวังรับมือด้วยยาก เช่นนั้นก็ต้องเริ่มลงมือที่กวนชิงเย่แล้ว พวกเขาจงใจให้คนหนึ่งรั้งอินเกอจื่อไว้ ส่วนคนที่เหลือวางแผนมาเจรจากับแม่ทัพหญิงสกุลกวนอย่างจริงใจ ทว่าพอเปิดประตูเข้าไป กลับเจอสาวใช้ยิ้มแฉล้มเอ่ยว่า มีแขกมาจริงๆด้วย เชิญใต้เท้าทุกท่านด้านในเจ้าค่ะ ความน่าเกรงขามที่รวบรวมมาเมื่อครู่ พลันสลายไปกว่าครึ่ง เมื่อเห็นชาหอมกรุ่นที่เตรียมเอาไว้เรียบร้อย เฉียวถังเจียเริ่มร้อนตัว มองประเมินสตรีที่นั่งอยู่ในตำแหน่งประธานแล้วถามอย่างเชิง ขอบังอาจถาม ท่านคือกวนซื่อใช่หรือไม่ ใต้เท้าผู้ตรวจการ เฟิงเย่ลุกขึ้น ยิ้มพลางพยักหน้า เชิญนั่ง ไม่เสียแรงที่เป็นทายาทสกุลกวน อิริยาบถเปี่ยมไปด้วยสง่าราศีที่ชวนให้ยำเกรง แม้จะสวมชุดกระโปรงเรียบง่าย แต่กลับข่มรัศมีของพวกเขา ซึ่งเป็นขุนนางใหญ่ได้ชะงัด เฉียวถังเจียใจฝ่อขึ้นมาเล็กน้อย เขานั่งลงบนเก้าอี้ ยกถ้วยชาด้วยสองมืออย่างว่าง่ายถามว่า ขอบังอาจถามแม่นางกวน ท่านรู้เรื่องที่หวังเยี่ยมีพระประสงค์จะอภิเษกกับท่านหรือไม่ ได้ยินมาเล็กน้อย เฟิงเย่เอ่ย หวังเยี่ยมีสายพระเนตรหลักแหลมในการมองคนเสมอ นี่คือชมอินเกอจือ หรือว่าชมตัวเองกันแน่ เฉียวถังเจียอึ้งงัน จากนั้นก็ส่ายหน้า คิดในใจว่าสตรีจะทำตัวไร้ยางอาย เช่นเดียวกับเสี่ยวชินหวังได้อย่างไร เป็นไปไม่ได้ เป็นไปไม่ได้ เขาต้องคิดไปเองแน่ เฉียวถังเจียกระแอมเบาๆ ตั้งสติแล้วเอ่ยว่า หวังเยียจะส่งเข้าพิธีราชาภิเษกในอีกไม่ช้า มีเรื่องต้องจัดการมากมาย ข้าผู้เฒ่าเห็นว่าการแต่งตั้งหวงโฮ่วในยามนี้ยังมิใช่เวลาที่เหมาะสม กวนชิงเย่ผู้นี้มีนิสัยวางเขื่องมาตั้งแต่เด็ก ของบางสิ่งถึงนางจะไม่สนใจ แต่หากคิดจะมาช่วงชิงไปจากมือนาง ก็ไม่ต่างจากถอนเขี้ยวจากปากเสือ ดังนั้นพอได้ยินคำพูดของเฉียวถังเจีย นางก็ยิ้มน้อยๆเอ่ยว่า เช่นนั้นใต้เท้าคิดว่าเวลาใดถึงจะเหมาะสมที่สุดหรือ อย่างน้อยก็อีกหนึ่งหรือสองปี หลังจากหวังเยียส่งขึ้นครองราชย์ เขารอได้ แต่บุตรในครรภ์ข้ารอไม่ได้ เฟิงเย่ตัดบทเขา เหยียดหลังตรง พลางลูบท้องตนเองด้วยสีหน้าอ่อนโยน ดีชั่วอย่างไร เขาก็เป็นเลือดเนื้อเชื้อไขของหวังเยีย หากมีให้สถานะที่เหมาะสม จะไม่เป็นการไม่เป็นธรรมไปหน่อยหรือ เฉียวถังเจียเบิกตากว้าง รอยย่นบนหน้าเรียบตึงเพราะความตกใจอีกครั้ง ชี้นิ้วสั่นเทาไปที่นาง แม่ แม่นางกำลังตั้งครรภ์ทายาทของหวังเยีย แม้จะตั้งครรภ์แต่นี่มิใช่เรื่องสำคัญที่สุด เฟิงเย่ยกมือปัดฝุ่นบนไหล่ที่มิได้มีอยู่ ริมฝีปากแดงฉีกยิ้มกว้างจนเห็นฟันขาว เรื่องสำคัญที่สุด ใต้เท้า ท่านยังไม่เข้าใจถึงความทุ่มเทพยายามของหวังเยี่ยที่มีต่อบ้านเมืองและปวงประชาอีกหรือ อะไรนะ เพื่อบ้านเมืองและปวงประชา เขาเห็นแต่เสี่ยวชินหวังทำทุกอย่างเพื่อแลกหนึ่งรอยยิ้มของหญิงงาม สายตาเฟิงเย่เจือแววตำหนิ นิ้วหน้าถอนหายใจ เหตุใดใต้เท้าไม่ลองคิดดู พิธีการและของประกอบพิธีหรูหราทั้งหลายที่เตรียมไว้สำหรับพิธีราชาภิเษกล้วนต้องสิ้นเปลืองทุนทรัพย์และแรงงาน พิธีแต่งตั้งห่วงโฮ่วก็เช่นกัน หวังเยียทรงรวบทั้งสองพิธีนี้เข้าด้วยกัน เสียเวลาเพียงครั้งเดียว บรรลุผลประโยชน์ถึงสองทาง ประหยัดเงินและลดความวุ่นวาย มิใช่มีเจตนาที่ดีต่อบ้านเมือง และปวงประชาหรือ ทุกคนได้ยินก็เริ่มเห็นจริงเช่นนั้น บ้านเมืองกำลังอ่อนแอ จัดพิธีใหญ่เหล่านี้แต่ละครั้งต้องใช้เงินมหาศาล เสี่ยวชินหวังแต่งตั้งห่วงโฮ่วพร้อมพิธีราชาภิเษก อย่างน้อยก็ได้ปันส่วนที่เหลือไปเป็นค่าเสบียง ให้เหล่าทหารตามแนวชายแดนได้อีกหลายวัน เฉียวถังเจียนิ่งเงียบ แม้จะรู้สึกว่ามีบางอย่างไม่ถูกต้อง แต่ก็ซาบซึ้งไปกับความใส่ใจของเสี่ยวชินหวัง จนพลอยคิดทบทวนตนเอง เป็นเพราะติดตามเว่ยเหวินตี้มานานเกินไป จึงไม่คุ้นชินเมื่อพบผู้นำที่ปรีชา แต่ว่าหลังจากคิดอยู่ครู่หนึ่งเขาก็เอ่ยว่า ขออภัยที่ข้าผู้เฒ่าต้องกล่าวตามตรง สถานะของแม่นางกวน หากแต่งตั้งเป็นฮวงโหเวลานี้ เกรงว่าจะเกิดความโกลาหลขึ้นอีก จะมีอะไรอีกเล่า เฟิงเย่เลิกคิ้ว ข้าเป็นห่วงโฮ่ใต้เท้าทุกท่านมิใช่ควรวางใจคลายกังวลหรือ วางใจอะไร ใครกังวลใจอะไร เจ้าเป็นทายาทของขุนนางภักดีก็จริง แต่บิดาเจ้าตายด้วยน้ำมือคนในราชวงศ์ ทุกคนจะวางใจเจ้าได้หรือ เกิดวันใดคิดแค้น แล้วแทงหวงตี้องค์ใหม่ขึ้นมาจะทำอย่างไร อารมณ์ความรู้สึกซับซ้อนฉายบนสีหน้าของเหล่าขุนนางใหญ่ ทุกคนล้วนคิดเช่นเดียวกับผู้ตรวจการเฉียว พากันเอ่ยเสียงเบา ไม่เหมาะสม ไม่เหมาะสม ใบหน้าของเฟิงเย่พลันฉายแววเคลือบแคลง คล้ายบอกว่าคนอย่างพวกเจ้าจะช่วยเหลือสนับสนุนหวงตี้ในการปกครองบ้านเมืองได้จริงหรือ นางจ้องเขม็งจนเฉียวถังเจียนั่งไม่เป็นสุข อดพูดออกมาไม่ได้ว่า มิใช่ว่าข้าผู้เฒ่าอคติ แต่ขอบังอาจถามแม่นางกวน หากท่านเป็นฮวงโฮ่วเราจะวางใจได้อย่างไร มีอะไรวางใจไม่ได้ เฟิงเย่เชิดคาง ข้าไม่มีวรยุทธ์แล้ว ไม่อาจเป็นภัยคุกคามหวงตี้องค์ใหม่ของพวกเจ้าได้แม้แต่น้อย อีกอย่างสกุลกวนของข้าก็ไม่เหลือใครสักคน ขึ้นเป็นหวงโฮ่วย่อมไม่มีความวุ่นวายจากญาติสายนอก ทั้งไม่มีการเลือกที่รักมักที่ชัง เอื้อผลประโยชน์ให้พวกพ้องตนเอง พวกใต้เท้าควรดีใจมิใช่หรือ เฉียวถังเจียชะงัก ดวงตาค่อยๆกรอกไปมาอย่างใช้ความคิด สูดหายใจเบาๆ เหมือนจะมีเหตุผลอยู่เหมือนกัน ก่อนหน้านี้พวกเขาลงนามในข้อตกลง ว่าจะไม่ยุ่งเกี่ยวเรื่องฝ่ายใน เดิมยังกังวลว่าหากตำแหน่งหวงโฮ่วตกอยู่ที่ตระกูลใหญ่ตระกูลใด แล้วเกิดความวุ่นวายขึ้นมา พวกเขาก็คงได้แต่มองตาปริบๆ เพราะหลายครั้งการเลือกที่รักมักที่ชังในหมู่เครือญาติสามารถก่อให้เกิดความเปลี่ยนแปลงมากมาย ทว่ายามนี้หากกวนชิงเย่ขึ้นเป็นหวงโฮ่วก็ไม่จำเป็นต้องกังวลเรื่องนี้ เพราะนางไม่มีครอบครัว ตระกูลของนางทั้งเก้าชั่วโคตรล้วนถูกกำจัดไปหมดแล้ว ตัวเลือกนี้มิได้เลือกขึ้นมาอย่างส่งเดชจริงๆ หวังเยียปราดเปรื่องและมองการไกลยิ่งนัก เฉียวถังเจียทอดถอนใจอยู่สักพัก สีหน้าก็อ่อนลง ถือถ้วยชาพลางยิ้มให้เฟิงเย่ ได้ยินแม่นางกล่าวเช่นนี้ ข้าผู้เฒ่าให้รู้สึกละอายนัก ระยะนี้มีเรื่องต้องสะสางมากมาย ความคิดอ่านจึงไม่พอใช้ หลายเรื่องมีได้คิดให้กระจ่าง จึงเข้าใจหวังเยียผิดไป ทั้งยังเสียมารยาทต่อแม่นางด้วย ไม่เป็นไร เฟิงเย่หลุบตาเล็กน้อย น้ำเสียงพลันหม่นลง หลังจากกระหกระเหินอยู่ข้างนอกมาหลายปี ข้ารับความไม่เป็นธรรมมาจนชินเสียแล้ว ชิงเย่ไร้ที่พึ่งพิง อยู่ที่ใดก็ถูกรังแก ใต้เท้ามีต้องเก็บมาใส่ใจ หางเสียงสั่นเครือเล็กน้อย ดังก้องอยู่ในห้อง คล้ายสะท้อนใจ ทำเอาคนฟังรู้สึกหัวใจถูกบีบรัด เหล่าขุนนางใหญ่ต่างรู้สึกผิด โดยเฉพาะคนที่มีหลานสาวอย่างเฉียวถังเจีย ความเห็นอกเห็นใจพลันบังเกิด ลุกขึ้นเอ่ยว่า แม่นางอย่าโศกเศร้าไปเลย มีหวังเยียอยู่ ภายหน้าก็ไม่มีผู้ใดกล้ารังแกท่านแล้ว ขอให้สมดังคำมงคลของใต้เท้า แววเศร้าโศกบนใบหน้ายังไม่จางหาย เฟิงเย่ยิ้มคืน เพียงแต่นับแต่โบราณ หญิงงามมักอาภัพ อีกทั้งชิงเย่ยังถูกคนเข้าใจผิดมากมาย วันคืนที่เหลือจะเป็นเช่นไร ก็สุดแท้แต่โชคชะตาแล้ว ความเข้าใจผิดจะมาจากที่ใด หากมิใช่จากคนในราชสำนัก ที่คิดว่าสถานะของนางน่ากระอักกระอ่วน ไม่คู่ควรที่จะเป็นห่วงโฮ่หรอกหรือ เฉียวถังเจียยกมือลูบเครา ครุ่นคิดครู่หนึ่งจึงเอ่ย แม่นางโปรดวางใจ ในเมื่อข้าผู้เฒ่าและคนอื่นๆ พร้อมใจสนับสนุนหวงตี้พระองค์ใหม่ขึ้นครองบัลลังก์ ก็ย่อมต้องสนับสนุนหวงโฮ่พระองค์ใหม่ ที่หวงตี้มีพระประสงค์จะแต่งตั้งด้วย เมื่อฝ่ายในของหวงตี้พระองค์ใหม่มั่นคง เรื่องในราชสำนักก็จะยิ่งราบรื่น เฟิงเย่จ้องลึกเข้าไปในดวงตาเขา ก่อนจะยกแขนเสื้อขึ้นซับน้ำตาที่ไม่มีอยู่จริง เช่นนั้นก็ต้องขอบคุณใต้เท้าทุกท่านแล้ว แม่นางโปรดถนอมร่างกายด้วย เฉียวถังเจียมองนางอย่างอารี เรื่องตะขิดตะขวงใจหายไปจนสิ้น พาใต้เท้าคนอื่นๆกลับไปด้วยสีหน้าชื่นบาน กวนจื่อยืนอยู่ในโถงบุปผาด้วยสีหน้ากรัดกลุ้ม หวังเยียไม่อนุญาตให้ใครเข้าไปที่เรือนหลัก แต่ใต้เท้าผู้ตรวจการและคนอื่นๆ พากันบุกเข้าไป เขารายงานหวังเยียแล้ว เดิมคิดว่าหวังเยียจะโมโหและรีบไปขัดขวาง ไม่คิดว่าหวังเยียกลับเอ่ยอย่างไม่ทุกข์ไม่ร้อน ปล่อยตามใจพวกเขาเถอะ จากนั้นก็เริ่มเล่นห้าหมากเรียงกันกับเฉินเว่ยเว่ย ปล่อยตามใจพวกเขา เกิดเรื่องขึ้นมาจะทำอย่างไร แม่นางเฟิงเย่เป็นเพียงสตรีอ่อนแอนะ ขณะกำลังกลัดกลุ้มก็ได้ยินเสียงความเคลื่อนไหว เงยหน้าขึ้นก็เห็นใต้เท้าเฉียวและคนอื่นๆกลับมาด้วยสีหน้าผ่อนคลาย หวังเยี่ย เฉียวถังเจียก้าวขึ้นหน้า ประสานมือค้อมคำนับเต็มพิธีการ ศีรษะแทบจะติดพื้น จริงจังและจริงใจอย่างยิ่ง อินเกอจื่อเลิกคิ้ว ถามอย่างใจเย็น เกิดอะไรขึ้น ไปห้องสุขากลับมาจิตใจเบิกบานถึงเพียงนี้เชียว เฉียวถังเจียเงยหน้าขึ้นเอ่ยอย่างละอาย พวกกระหม่อมผู้เฒ่าไม่เข้าใจในความห่วงใยที่หวังเยียทรงมีต่อบ้านเมืองและชาวประชา กลับคิดว่าหวังเยียลุ่มหลงอิสตรีจนไม่ฟังคำทัดทานผู้ใด เป็นพวกกระหม่อมที่ตื่นเขินและขลาดเคล้า ขอหวังเยียโปรดทรงอภัย กวนจื่อฟังแล้วยิ่งสับสน นายท่านของเขามิใช่ว่าลุ่มหลงอิสตรีจนไม่ฟังคำทัดทานของผู้ใดหรอกหรือ เป็นห่วงบ้านเมืองชาวประชาตั้งแต่เมื่อใดกัน ทว่าอินเกอจื่อซึ่งนั่งอยู่บนเก้าอี้ฝีมือล้ำลึกยิ่งนัก พอเห็นแต่ละคนก้มศีรษะหมอบกรานสารภาพผิด ก็วางถ้วยชาลงเบาๆ จากนั้นถอนหายใจยาว เอ่ยด้วยน้ำเสียงสะทกสะท้อนใจ ใต้เท้าทุกท่านเข้าใจได้เร็วเช่นนี้ เปิ่นหวังก็พอใจแล้ว หวังเยีย ผู้เป็นประมุขแผ่นดิน หากตัดสินเรื่องในใต้หล้าด้วยความคิดของตนเพียงผู้เดียว บางครั้งก็เลี่ยงไม่ได้ที่จะถูกเข้าใจผิด เขาเงยหน้าขึ้นมองคานเพดาน เอ่ยอย่างเศร้าสลด แต่ขอเพียงใต้หล้าสงบสุข บ้านเมืองสงบสุข ประชาชนร่มเย็น คนคนหนึ่งจะได้รับความไม่เป็นธรรมบ้างจะเป็นไรไป ดูปณิธานและความใจกว้างนี้สิ พวกเขาอยู่อย่างไร้ประโยชน์มาหลายสิบปี ต่อให้ตบตูดม้าก็ยังตามไม่ทัน เฉียวถังเจียและคนอื่นๆตื้นตันใจเป็นหนักหนา ด้วยเหตุนี้เมื่อในราชสำนักเกิดการถกเถียงกันอย่างดุเดือด เหล่าขุนนางคนสำคัญ โดยมีเฉียวถังเจียเป็นฝ่ายนำ ก็ยึดมั่นในจุดยืนอย่างแข็งแกร่งเหนียวแน่น ใช้เวลาเพียงสามวัน ก็ระงับเสียงคัดค้านทั้งหมดที่ไม่เห็นด้วยกับการแต่งตั้งหวงโฮ่วในพิธีราชาภิเษกได้ เจ้าช่างร้ายกาจนัก อินเกอจื่อเอนหลังอยู่บนตั่งนุ่ม ยื่นมือไปรวบตัวเฟิงเย่เข้ามาในอ้อมกอด พลางลูบศีรษะชื่นชมนาง เฟิงเย่แยกเขี้ยว หวังเยียชมเกินไปแล้ว แต่ท่านมากอดข้าทำไม ความสัมพันธ์ระหว่างพวกเขากลมเกลียวกัน ถึงขนาดใกล้ชิดสนิทสนมขนาดนี้แล้วหรือ อินเกอจื่อปลายตามองนางด้วยใบหน้าเรียบเฉย ตอนนี้ยังกอดเจ้าได้ ทำไมจะไม่กอดเล่า รอเจ้าท้องโตเมื่อไร กอดไม่ได้แล้วข้าก็ไม่กอดเอง เฟิงเย่หรี่ตามองเขา ยิ้มเย็นเอ่ยว่า อย่าคิดจะหลอกข้าเสียให้ยาก กอดได้หรือไม่ได้ ข้าก็ไม่ให้ท่านกอด เพราะเหตุใด อินเกอจื่อนิ่วหน้า เจ้ากำลังจะแต่งงานกับข้าอยู่แล้วนะ แล้วอย่างไร เฟิงเย่ตีหน้าขรึม แววตาเย็นชา อินเกอจื่อหัวใจดิ่งวูบ หลุบตาลงเงียบๆ ดูเหมือนเขาจะได้ใจเร็วเกินไป คนผู้นี้แค้นใหญ่ก็ไม่ได้ชำระ ความเจ็บแค้นในใจย่อมยังไม่จางหาย ต่อให้เขาพยายามทุกวิถีทาง นางก็ไม่มีทางกลายเป็นลูกแมวแสนเชื่องได้ แต่ก็ใช่ว่าเขาจะหมดหนทางเสียทีเดียว ขอเพียงยังมีสิ่งที่นางใส่ใจอยู่บ้าง เขาก็จะค่อยๆสร้างทางต่อไปเรื่อยๆ จนกว่าจะทอดไปถึงเท้าของนาง ความคิดมากมายหมุนวนในใจ ทว่าใบหน้ากลับเรียบเฉย อินเกอจือปล่อยนาง คุมเสื้อกันลมลงบนตัวนางอย่างเบามือ เจ้าชอบมงกุฎหงส์แบบใด แล้วแต่เฟิงเย่ผละออกจากอ้อมกอดเขา ประคองถ้วยชานั่งลงข้างๆ แม้จะมีชีวิตชีวาขึ้นแล้ว แต่สีหน้ายังดูหม่นหมองอยู่บ้าง อินเกอจือไม่เก็บมาใส่ใจ พลิกตัวลุกขึ้นแล้วเอ่ยว่า สองวันนี้ต้องขนย้ายสิ่งของเข้าวัง ในจวนวุ่นวายนัก แทนที่จะอยู่ในจวน เดินชนเข้าของเกะกะ มิสู้ออกไปเดินเล่นข้างนอกกับข้าดีกว่า ไม่ไป เฟิงเย่ปฏิเสธโดยไม่ต้องคิด ทิวทัศน์บนเขาเจ้าอิ่งกำลังงดงามทีเดียว อินเกอจือเอ่ยเสียงเนิบ หันไปถามนาง ไม่ไปจริงๆหรือ เขาเจ้าอิง นึกได้ว่าตนมีเรื่องที่ยังไม่ได้ทำให้เสร็จ เฟิงเย่ก็เม้มปาก ถลึงตาใส่เจ้าคนไร้ยางอายตรงหน้า ไป เช่นนั้นก็ไปกับข้า อินเกอจือยื่นมือให้นาง เอ่ยด้วยน้ำเสียงเย่อหยิ่ง สถานะของเปิ่นหวังยามนี้ มิใช่อยากไปที่ใดก็ไปได้ หากไม่อยากให้มีคนติดตามไปเป็นขบวน ก็ทำอะไรให้เร็วหน่อย ได้ยินเช่นนี้ เฟิงเย่ก็วางมือลงบนฝ่ามือเขาดังป้าบ อินเกอจือกระตุกมุมปากนิดๆ จากนั้นออกแรงดึงนางลุกขึ้น ชายเสื้อคลุมสีแดงของนางพลิ้วสะบัดตามลมอยู่ด้านหลัง ราวกับแพรแดงที่ขาดลงมาจากขื่อในหอเหมิงหุยเมื่อครั้งนั้น งามจนเขาตาพร่ารถม้าวิ่งจนฝุ่นตลบ กวนจื่อบังคับรถม้าด้วยความกังวล พลางหันไปบอกคนด้านหลัง หวังเยีย อีกเดี๋ยวหากพวกใต้เท้าเฉียวมาแล้วไม่พบพระองค์ จะต้องวุ่นวายแน่นอน อายุก็ไม่ใช่น้อยๆกันแล้ว จะมาให้ข้าตัดสินใจทุกเรื่องได้อย่างไร อินเกอจือกอดเฟิงเย่ พลางกดเสียงต่ำเอ่ยด้วยสีหน้าเคร่งขรึม พวกเขาต้องเรียนรู้ที่จะจัดการเรื่องต่างๆด้วยตนเอง หากเป็นเรื่องอื่น พวกเขาก็จัดการกันเองได้อยู่แล้ว แต่วันนี้เป็นวันที่หวังเยียต้องลองฉลองพระองค์มังกร เขายกมือลูบหน้า สะบัดศีรษะไม่สนใจอีก หวังเยียยังไม่ร้อนใจเลย แล้วเขาจะร้อนใจไปทำไม ลมสาดพัดครวญ ใบไม้ปลิดโปรย เฟิงเย่เดินขึ้นเขา พลางหายใจหอบ เห็นรอบๆหลุมศพของกวนช้างไห่ เหมือนกำลังมีการก่อสร้างบางอย่าง เนินสุสานใช้หินอ่อนสร้างเป็นซุ้มประตูโค้ง แต่ป้ายสุสานด้านหน้ายังคงว่างเปล่า ขณะกำลังอึ้งงัน ยังไม่ทันได้ถาม ก็ได้ยินคนด้านข้างพูดว่า ห่วงตี้องค์ก่อนมีราชโองการ สร้างสุสานให้ท่านแม่ทัพใหญ่ จึงสร้างขึ้นที่นี่ ข้าไม่ได้ให้คนยุ่งกับป้ายสุสาน รอเจ้ามาสลักเอง เฟิงเย่ชะงัก ก้มมองมือตนเอง มือนางไม่มีแรงขนาดนั้นแล้ว ป้ายหน้าสุสานควรจารึกว่าอะไร จารึกอย่างไร ในตาพลันฉายแววสับสน นางเงยหน้ามองเขา ดวงตาใสกระจ่างดุจลูกกวางน้อย สะท้อนแววอับจนหนทางแกมน่าสงสาร ทำเอาอินเกอจือหัวใจบีบรัด ดวงตาที่นิ่งสงบดุจผิวทะเลสาบ พลันเกิดระลอกไหว เขารีบเบือนหน้าด้วยความลำบากใจ ตามข้ามา มือข้างหนึ่งถูกกุมไว้ เฟิงเย่ก้มลงมอง จากนั้นก็วางมืออีกข้างลงบนนั้น พร้อมกับทิ้งน้ำหนักทั้งหมดไปที่บนตัวเขา เหมือนถ่วงเขาอยู่ข้างหลังอย่างเกเร คนข้างหน้าหันมามองนางอย่างรังเกียจ แล้วหันกลับไป มุ่งหน้าไปตามทางเดินสุสานที่ซ่อมแซมแล้วครึ่งหนึ่ง รอยยิ้มสะกดใจค่อยๆฉายขึ้นในดวงตาวูบไหวเงียบๆ ช่างหินที่กำลังทำงานเงยหน้าขึ้นมาโดยไม่ตั้งใจ พอเห็นใบหน้านี้เข้าก็ถึงกับใจลอย ค้อนร่วงหลุดจากมือดังเคร่ง ทำเอาคนด้านข้างตกใจ หันมาเอ็ดเบาๆ ระวังหน่อยสิ เขาลนลานเรียกสติกลับมา รีบเก็บค้อนหิน เมื่อเงยหน้าขึ้นอีกครั้ง กลับเห็นใบหน้าของคุณชายผู้นั้นสงบราบเรียบ ไม่แสดงอารมณ์ใดๆ ราวกับว่าเมื่อครู่ตนตาฝาดไปเอง มีกระดาษกับพู่กันหรือไม่ อินเกอจื่อเรียกหัวหน้าคนงาน ยื่นป้ายประจำตัวพลางถามอย่างสุภาพ หัวหน้าคนงานส่งกระดาษกับพู่กัน ที่เหล่าช่างหินใช้ร่างแบบให้เขาอย่างขลาดกลัว เสี่ยวชินหวังผู้นี้ เหตุใดจึงมาตรวจสุสานท่านแม่ทัพใหญ่ด้วยตนเอง อินเกอจื่อพยักหน้าเล็กน้อย จูงเฟิงเย่ไปนั่งข้างกองหินสี่เหลี่ยมที่วางซ้อนกันทางด้านหนึ่ง คลี่กระดาษออกพลางบอกเสียงเบาว่า เจ้าเขียนข้าแกะ มุมปากเฟิงเย่กระตุก มองเขาตาขวาง หวังเยียเห็นข้าโง่หรือ ป้ายสุสานจะให้คนนอกแกะได้อย่างไร คนนอก อินเกอจือคิ้วกระตุก ดูท่าสินสอดคงจะน้อยเกินไป เจ้าถึงไม่รับเปิ่นหวังเป็นคนใน พอพูดถึงสินสอดที่เยอะจนน่ากลัวนั่น เฟิงเย่ก็หน้าเขียว รีบส่ายหน้าทันที พอแล้วพอแล้ว ท่านแกะไปเถอะ ฝีมือท่านต้องดีกว่าช่างแกะสลักแน่นอน ชมเกินไปแล้ว ปากพูดจาถ่อมตน แต่ใบหน้ากลับฉายแววภาคภูมิ เหมือนกำลังบอกว่าข้าก็ต้องยอดเยี่ยมที่สุดอยู่แล้ว จากนั้นก็หันไปเลือกมีดสลักหิน
ปลดล็อกตอนต่อไป ฟังต่อทันทีไม่ต้องรอ สมัครสมาชิกพรีเมียม ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวกสามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ